ก่อนวันหวยออกแม่น้ำหนึ่ง คอตกหิ้วส่งฟ้องศาลคอหวยแห่ซื้อเลขเด่น เช็คเลขดัง สวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะฮะกับช่อง 2K SOGOOD อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะวันนี้ นะครับหลายท่าน กำลังหาเลขเด็ดกันเลยทีเดียวผมก็หานะฮะแต่ยังไม่ได้เลยใครมีเลขเด็ดเอามาฝากพี่น้องกันทุกท่านด้วยนะฮะผม นะฮะไปตามข่าวเลขเด็ดกันเลยดีกว่าหลายคนคงจะรอคอยนะครับ เช็คเลขดันนะครับดังก่อนหวยออกเจ้าแม่ใบหวยคอตกหิ้วส่งฟ้องศาลนะฮะคอหวยแห่ซื้อเลขดังแม่น้ำหนึ่งและ พุ่มพวง เมื่อเวลาเที่ยง ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รองผบ.ตร.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแถลงถึงผลการจับกุมกรณีของ แม่น้ำหนึ่งหรือนางสาวพิรดา ธนโชคจินดานะครับ ว่าการตรวจค้นบ้านแม่น้ำหนึ่งทางเจ้าหน้าที่สามารถยืนยันได้ว่าได้รับการจ้างและได้รับเปอร์เซ็นต์ในการประชาสัมพันธ์โฆษณาจากเว็บไซต์แห่งหนึ่งซึ่งภายหลังตรวจสอบพบว่าเป็นเว็บพนันจริงโดยวันนี้นางสาวพิรดานะฮะได้มาพบพนักงานสอบสวนสำนักงาน หรือสน.ลำผักชีแล้วขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินคดีกับนางสาว พิรดาขอเรียกแม่น้ำหนึ่งดีกว่านะฮะไม่ถนัดคุ้นปากจริงๆกันเลยทีเดียว ในข้อหาการโฆษณาชักชวนให้เล่นการพนันในเว็บพนันออนไลน์ส่วนการใบ้หวยยังไม่ชัดเจนว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่โดยจะมีการตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งทั้งนี้คาดว่าในช่วงบ่ายวันนี้นะฮะทางพนักงานสอบสวนสน.ลำผักชีจะสามารถสรุปสำนวนส่งตัวแม่น้ำหนึ่งต่ออัยการเพื่อส่งฟ้องต่อศาลแขวงมีนบุรีต่อไปนะครับ ส่วนพลตำรวจตรีหรือพลตำรวจโทณภัทรวุฒินะฮะข้าพูดผิดขออภัยด้วยฮะกล่าวว่าที่ผ่านมานางสาวแม่น้ำหนึ่งเป็นแค่บุคคลที่ให้หวยบอกหวยหรือบอกเลขเท่านั้นและยังไม่มีเรื่องการเกี่ยวข้องกับการพนันกระทั่งมีการไลฟ์สดใน Facebook ในลักษณะใบ้เลขเด็ดในงวดรางวัลที่1มิถุนายนที่ผ่านมาแม่น้ำหนึ่งมีพฤติกรรมชักชวนให้คนเล่นพนันหวยใต้ดินออนไลน์นะฮะพร้อมทั้งมีการปักหมุดชื่อเว็บไซต์ชัดเจนซึ่งเข้าข่ายความผิดตามพรบการพนันต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เข้าดำเนินการล่อซื้อปรากฏว่าการเล่นการพนันนะฮะได้จริงตามที่แม่น้ำหนึ่งมีการโฆษณาชักชวนตำรวจจึงแจ้งความกล่าวโทษไว้ที่สน.ลำผักชีก่อนเข้าตรวจค้นพยาน หลักฐานที่เกี่ยวข้องผู้ว่าจ้างการโอนเงินทั้งนี้ตัวเว็บไซต์พนันออนไลน์ดังกล่าวได้ปิดตัวไปแล้วเนื่องจากเลขที่ให้ไปใกล้เคียงกับเลขที่ออกจึงต้องจ่ายเงินให้กับผู้เล่นพนันเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ ส่วนชาวเชียงใหม่ตระเวนหาซื้อเลขแม่น้ำหนึ่งกับเลขพุ่มพวงขายดี บรรยากาศการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่แผงค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลริมถนนหน้าชุมชนการเคหะหนองหอยถนนมหิดล ตำบลหนองหอยนะอำเภอเมืองเชียงใหม่นั่นเองประชาชนเริ่มทยอยออกมาหาซื้อเลขเด็ดกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งและเลขพุ่มพวงดวงจันทร์เกลี้ยงทุกแผงกันเลยทีเดียวจะว่าเชียงใหม่ฮะกรุงเทพก็เกลี้ยงฮะ น้ำแดงก็เกลี้ยงครับ จากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหวยงวดนี้รับมาแพงและขายได้ช้าเนื่องจากเชียงใหม่ฝนตกด้วยประกอบกับชาวบ้านที่มาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลส่วนมากจะมาเลือกซื้อแต่เลขดังๆเช่นเลขแม่น้ำหนึ่งและเลขพุ่มพวงหากไม่มีเลขดังก็จะไม่ซื้อไม่เอา เสี่ยงซื้อเลขใกล้เคียงเลยอาจจะเป็นเพราะเขาต้องการประหยัดเงินทำให้เลขอื่นๆที่ไม่ดังขายไม่ได้เหลือเต็มแผงสำหรับเลขเด็ดนะฮะที่ประชาชนมาตระเวนหาซื้อและขายดีในงวดนี้ก็คือ เลขพุ่มพวงคือเลขฟังนะฮะ29695ส่วนเลขแม่น้ำหนึ่ง 673 578 76 73 78ก็ขายเกลี้ยงแผงเช่นกันนะครับ แล้วยังไงฮะ ระวังนะฮะอาจจะไม่ออกฮะงวดนี้นะครับเพราะเจ้ามือไม่ให้ออก <laughs> นะครับแล้วก็รัฐบาลก็คง นะครับอาจจะมีล็อกเลขอื่นฮะระวังให้ดีนะงวดนี้นะครับเพราะเป็นวันแห่งโลกาวินาศนะครับวันที่16ในวันพรุ่งนี้วันพุธนะฮะ ในทางโหราศาสตร์เขาเขียนไว้ว่าวันโลกาวินาศนะครับยังไงก็เอาใจช่วยทุกท่านนะฮะรางวัลที่1ผมขอนะครับงวดนี้สาธุเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ